ท่ามกลางการส่งไม้ต่ออย่างเป็นทางการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ฮุนเซนครองมานานถึง 38 ปี ให้กับลูกชายฮุนมาเนตอยู่ในสายตาของหลายประเทศค่ะว่าจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองทั้งในแล้วก็ต่างประเทศหรือไม่ นักวิเคราะห์มองตรงกันนะคะว่าอาจไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือฮุนเซน คุณเทพชัยหย่องสัมภาษณ์พิเศษสื่อมวลชนอาวุโสกวีจงกิจถาวร ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาเซียนค่ะ
คุณกวีครับในสุดท้ายแล้วนะครับมันก็ถึงวันที่กัมพูชาไม่มีฮุนเซนเป็นนายกแล้ว คุณกับผมเริ่มทำข่าวอินโดจีนอาเซียนกันก็รู้จักผู้นำคนแรกของเขมรก็คือฮุนเซนเลยใช่ไหมครับคิดว่าจากนี้ไปมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนกันขนาดนี้เนี่ย
ใช่ คงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ไม่มากจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าการที่ฮุนเซนตัดสินใจเป็นเวลาเกือบ10 ปีนะครับเตรียมตัวลูกชายคนนี้นะครับเพราะว่า ฮุนเซนมีลูกชายหลายคนนะครับก็ให้แข่งกันเองนะครับท้ายที่สุดแล้วฮุนมาเนตเนี่ยได้แสดงตัวตนออกมาว่าได้รับความนิยมจากเสียงคนหนุ่มสาวแล้วก็ได้รับการศึกษาที่ค่อนข้างสูงจากเวสต์พอยต์แล้วก็จาก สถาบันศึกษาทางด้านเศรษฐศาสตร์ฉะนั้นมีคุณสมบัติเพียงพอและมีการยอมรับจากพรรค
ซึ่งตรงนี้เราเป็นความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างลูกกับพ่อ พ่อฮุนเซนก็คือเป็นนักรบอยู่ในป่ามาตลอดนะครับอยู่กับเขมรแดงด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ปกครองประเทศแบบนักการเมืองที่ใช้อำนาจแบบเด็ดขาดเลยภาพของฮุนมาเน็ตลูกชายเนี่ยมันดูอ่อนโยนกว่านะครับศึกษาจากประเทศตะวันตกนะจบเวสต์พอยต์เป็นคนเขมรคนแรกนะที่จบโรงเรียนที่มีเกียรติขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนก็เลยมองว่าในเมื่อบุคลิก
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่
background ภูมิหลังทั้งหลายแตกต่างกันขนาดนี้นะครับมุมมองต่อโลกก็เปลี่ยนไปด้วยเนี่ยเขมรก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ในสองประเด็นประเด็นการเมืองภายในกับประเด็นการเมืองภายนอกผมจะเริ่มจากภายนอกก่อนเพราะว่ากัมพูชานะครับเป็นผลผลิต ของอิทธิพลขององค์การสหประชาชาติแล้วก็มหาอำนาจที่ตกลงกันนะครับที่กรุงปารีสนะครับข้อตกลงสันติภาพกรุงปารีสฉะนั้นกัมพูชาจะต้องมองใน ภาพลักษณ์ข้างนอกก่อนฉะนั้นการที่มีผู้นำใหม่ คุณเทพชาลองคิดดูสิฮะจากประเทศที่มีผู้นำ เก่าแก่นานที่สุดในโลกจากผู้นำที่หนุ่มที่สุดในโลกมันเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์นะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าออปติกเนี่ยที่ดีที่สุดนะครับประเด็นที่2เนี่ยผลข้างนอกจะมีผล มีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนภายในผมคิดว่าจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่ากัมพูชาเนี่ย การเมืองข้างในเนี่ยยังเร่าร้อนนะครับยังเล่นกันแรงนะครับภายในพรรคของ ฮุนเซนเองก็มีบางคนที่ไม่พอใจนะครับแต่อย่างไรก็ดีก็เห็นว่าความต่อเนื่องการที่จะต้องให้พรรคของกัมพูชา People's Party เนี่ย เป็นพรรค นำเนี่ยยังมีความต้องการนี้อยู่ถึงแม้ว่าฟุนเซนเปกนะครับซึ่งเคยเป็นพรรคร่วมจำได้ไหมครับตอนนี้เนี่ยได้แค่
ใช่ครับ
2-3 ที่นั่งเท่านั้นเอง
ครับ ที่น่าสนใจก็คือว่านี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนถ่ายอำนาจในกัมพูชาที่ราบรื่นที่สุดเลยนะครับคุณกวีคงจำได้ถ้ามองย้อนกลับไปทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมันต้องนองเลือดมันต้องมีความขัดแย้งซึ่งตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่สำคัญมากของฮุนเซนละในการทำให้มีการเปลี่ยนมือของการบริหารประเทศเนี่ยไปสู่รุ่นคนที่เป็นลูกนะครับ
ใช่
แต่ว่าอย่างสงบอย่างเรียบร้อยนะครับ
ใช่เป็นครั้งแรกในรอบ 500 ปีด้วยซ้ำไปที่มีการถ่ายเทอำนาจนะครับแบบสันตินะครับซึ่งต้องขอชมฮุนเซนทางด้านนี้นะครับแน่นอนฮุนเซน มีเรื่องราวที่จะต้องเล่าเยอะมากนะครับฉะนั้น
ที่ต้องวิจารณ์ด้วยที่ต้อง
ใช่วิพากษ์วิจารณ์ด้วยฉะนั้นเนี่ยฮุนมาเนตในฐานะลูกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดู คุณพ่อนะครับเป็นไฟฉายสองทางจะทำอะไรมากเกินไปก็ไม่ได้นะครับต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าทาง คุณพ่อก็ยังดูแลแล้วก็คุมอยู่ยังคุมหางเรืออยู่นะครับแต่แน่นอนภาพลักษณ์ ของกัมพูชาจะต้องดีขึ้นแล้วจะต้องดีขึ้นอย่างเร่งด่วนเพราะว่าเศรษฐกิจกัมพูชากำลัง ต้องการ นักลงทุนนะครับมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังนะครับถูกสหภาพยุโรปนะครับ ลด สิทธิพิเศษทางด้านการค้า everything but arm นะครับลดไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าฮุนเซนนะครับมีนโยบายที่จำกัดสิทธิมนุษยชนครับ